โอเคทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมจะทำการมาอัญเชิญหาทัตสึมากิอะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Fortress Saga ทุกคน ซึ่งมัน X กับ One Punch Man ไงผมต้องทำการมาสุ่มแน่นอนฮะ เกมไหนหรือว่า map ไหนที่มีทัตสึมากิเนี่ยต้องมีผมนะผมบอกเลยมา ผมก็มีตั๋วอยู่แค่ ยี่สิบใบทุกคนก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่นะ ผมก็ทำการเรามาสุ่มเล่นๆดูก่อน เพราะว่าทัตสึมากิเนี่ยคือผมได้ชัวร์ไง เพราะมันใช้เพียงแค่ สี่พัน เหรียญนี่ฮะทุกคน ซึ่งเหรียญเนี่ยก็สามารถ drop ได้ทั่วไปนะตาม dungeon นะ นี่นะทุกคนก็ตีนี้ทั่วไปก็ได้แล้วฮะเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ได้ทุกคนผมบอกเลย ซึ่งผมทำการมาเชิญก่อนละกัน
Okay.
แล้วก็ทำการรีวิว skill น้องสาวแล้วกันนะ เพราะว่ามันแจกฟรีไง แล้วก็มาเดินทุกคนก่อนที่คนรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง JetZeroOMG ทุกคนโอเคปะเลยนะฮะ มาเลยมาสิบใบ ปึ๊บหนึ่งทีไปถ้ามานี่คือไฮนะผมบอกเลย เฮ้ยไซนามะทำไรอ่ะสควออยู่เหรอ เฮ้ยอะไรเต็มเลย ย่างปลาด้วยทุกคน ซินเลียไว้ทุกคนชาวสวนนะ เฮ้ยซินเลียรอบหนึ่งฮะ อันนี้บูไซซีฮะโอ้โหนักเวทด้วย อันนี้เนาะนี่ไออาร์สันโอ้โหตัวอะไรเต็มเลยเนี่ย ไม่มาทุกคนรอบแรกนะได้เหรียญมาให้แมมด้วยจัดต่อไปสิบใบ นี่มาไซนามะสควอแล้วทุกคน โอเค โอ้โห เกลือว่ะทุกคนดูดิ ผมคิดว่าต้องดูจากไอ้เงาคอข้างหลังแน่นอนเลย เกลือทุกคนสแคโร่ไพฮะ โอ้โห โอสุเรียบร้อยฮะ เกลือ ว่าแล้ว เอ้ย นี่อะไรเนี่ย แอนนี่มาทุกคน เฮ้ยไม่ได้ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าผมได้ชัวร์ไง ผมบอกเลย อันนี้แป๊บเดียวได้ทุกคน มาทุกคนเราทำการมารีวิวน้องสาวดีกว่านะ น้องสาวชื่อว่าฟูบุกิทุกคนก็คือพายุนรกนะหิมะของฟูบุกิเนี่ยทำการดึงศัตรูเข้ามาศูนย์กลางทุกคนสร้างความเสียหายเท่ากับ สี่ร้อยสามสิบสอง ของมันโจมตีอ่ะฮะ active นี่คือเสน่ห์ของผู้นำมันทุกคนยังไม่ปลดล็อกนะต้องเลื่อนขั้นเป็นหนึ่งดาวก่อนขั้นเนี่ยก็ต้องหาตัวละครที่มาซ้ำกันมาหนึ่งตัวทุกคน ก็มาบวกกันก็เป็นหนึ่งดาวเนาะทุกคนเราทำการลูซูบุกิโจมตีนะ นี่ทุกคนนี่นะเป็นการดึงศัตรูมาหาทุกคน ถือว่าใช้ได้นะเนี่ยโอเคทุกคนผมทำการไปเจอตั๋วทุกคน คือมันสามารถซื้อตั๋วได้นะผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้เลยไงที่แลกเปลี่ยนทุกคนเนี่ยหนึ่งใบเนี่ยมันแค่สามร้อยเพชรนะโคตรถูกเลยไงเพราะเพชรในเกมนี้เนี่ยคือหาง่ายมากนะคนมา ซื้อเลยครับเหมาหมดแพ้ ป้าทีนึงไปไงสามสิบใบ แล้วก็พี่เชิญเลย ตอนนี้เรามีทั้งหมดประมาณสี่สิบใบนะทุกคนรวมกับตอนแรกที่สุ่มไปยี่สิบใบเนี่ยรวมเป็นทั้งหมดหกสิบใบละที่เราสุ่มไปมาไปเลยทุกคนอีกสิบใบใบที่สามสิบฮะขอดูแววตาหน่อยสิมีสีทองไหม มีตัวเดียวทุกคน โอเค อันนี้ไอแซโอเคฮะทุกคนที่เหลือเกลือหมดเลยนะ อันนี้เดลฟินเหรอไม่น่าใช่ตัวสีทองนะ โอ้โหหนู โอ้มีหนูด้วยอันนี้ไออาสัน โอ้อัศวินเต็มเลย โอเคนะคนถ้าเกิดว่าคลิปตานั้นน่าจะเป็นสีม่วงนะไม่รู้ว่าสีทองมันเป็นไงอ่ะความใบที่สี่สิบ นะใส่มาผิงไฟแล้ว มา ไปหนึ่งตัวสองตัวเฮ้ยสามตัวทุกคน เอาว่ะเอาว่ะรอบนี้มีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์ลุ้น อันนี้โซบะทุกคน <laughs> หนูถือโล่ หนูถือโล่เฉยเลย ล่อเสีย ใบที่ห้าสิบไว้ทุกคนมา ไปเลยฮะไปที่ห้าสิบ โอเคทุกคนมีหนึ่งตัวสองตัวทุกคนโอนิกา โอสุแน่นอนเลยเนี่ยไอสีที่มันกระพริบอะแน่นอนฮะ เรียบร้อยเกลือทุกคนมามาสุดท้ายทุกคนไปที่หกสิบ จัดมาดิ น็อกซ์มาแอมโบรสไพ ลีวิส ไออาร์สันนี่ละจะมีสิทธิ์ได้ไหมนะ เรียบร้อยคนเกลืออยากเห็นตอนได้มากๆเลยนะผมบอกเลยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันซื้อได้ทุกวันหรือเปล่านะแต่ว่าที่แน่ๆคือคนนี้ผมก็ได้ละตอนนี้คือผมมีทั้งหมด สามพันเก้าร้อยแปดสิบ อันแล้วนะนี่มันแค่ สี่พัน ไงผมก็สามารถซื้อได้ละการซื้อทัตสึมากิสองตัวนะผมบอกเลยจะได้เป็นหนึ่งดาวฮะแล้วก็มาซื้อฟูบุกิอีกหนึ่งตัวทุกคนเพื่อให้ขึ้นเป็นหนึ่งดาวถ้าเกิดว่าเวลาเหลือก็ซื้อเจนน้อยกับคิงอีกตัวหนึ่งฮะก็รวมเป็นสองตัวพอดี present นี่คืออะไรอะไรเนี่ยฟังก์ชันสองประเภทอ๋อมาสอนเล่นนะทุกคนทีมเราก็ถือว่าตึงนะโอเคฮะตึงนะพรุ่งนี้เราก็ได้ทัตสึมากิแล้วทุกคนงั้นนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับทุกคนสวัสดีครับขอบคุณที่ชมผม ซี อี โอ เกนฮะ